เรื่องราวหลอนๆในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณบ้านพักริมชายหาดแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีนะครับ สำหรับท่านใดที่มีแพลนจะเดินทางไปเที่ยวทะเล แล้วกำลังมองหาบ้านพักริมชายหาดอยู่แล้วก็ ผมอยากให้ลองมาฟังเรื่องนี้ดูก่อนนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า บ้านพักริมชายหาดก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ผมขอหยิบยกอีเมลจากท่านผู้ชมทางบ้าน นามว่าคุณพลอย มาเล่าให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้รับฟังกันอีกตามเคยนะครับและต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวผมเองอยากที่จะเล่าเรื่องราวหลอนๆที่เกิดขึ้นในฝั่งของทะเลมานานมากแล้ว จนในที่สุดก็มีท่านผู้ชมทางบ้านส่งเข้ามาสักทีนะครับ โดยที่เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในตอนนั้นคุณพลอยยังเรียนอยู่ที่ชั้นมัธยมปลาย และช่วงที่เกิดเหตุมันก็เป็นช่วงปิดเทอมใหญ่ครับ และต้องยอมรับเลยนะครับว่าวัยเรียนของใครหลายๆคนเนี่ย ช่วงเวลาที่ดีที่สุดคงจะหนีไม่พ้นช่วงปิดเทอมใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งคุณพลอยเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มีความสุขในช่วงปิดเทอมเช่นกัน คุณพลอยบอกว่าคุณพ่อและคุณแม่ของเธอจะชื่นชอบในการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ในทุกๆปิดเทอมครอบครัวของเธอมักจะพากันไปเที่ยวพักผ่อนที่ต่างจังหวัด และครั้งนี้ก็เหมือนกับครั้งที่ผ่านๆมาคุณพ่อชักชวนคนในครอบครัวให้ไปเที่ยวทะเลเพื่อพักผ่อน จำนวนสมาชิกที่ไปเที่ยวทะเลด้วยกันในครั้งนั้น จะประกอบไปด้วย ครอบครัวของคุณพลอย และญาติทางฝั่งคุณแม่ ซึ่งครอบครัวของเธอก็จะมีคุณพ่อ คุณแม่ พี่สาว น้องชาย และตัวคุณพลอยเอง ส่วนญาติของฝั่งคุณแม่ที่มาด้วย ก็จะมีคุณตา คุณยาย ป้า น้า และน้าเขยนับรวมกันได้ทั้งหมดสิบคน ทะเลที่จะไปเที่ยวกันในครั้งนั้น จะเป็นทะเลในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ประจวบเหมาะกับที่คุณพ่อของเธอ มีเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่เป็นทหารประจำการอยู่ที่สัตหีบพอดี ซึ่งเพื่อนของคุณพ่อก็อาสาที่จะรับผิดชอบเรื่องการจองที่พัก และจะเป็นคนนำเที่ยวให้ด้วยในทริปนั้น และแล้วก็มาถึงวันเดินทาง เส้นทางเต็มไปด้วยสีสันและความสนุกสนานของครอบครัว จนกระทั่งเดินทางมาถึงบ้านพักริมชายหาดที่เพื่อนของคุณพ่อเป็นคนจองเอาไว้ให้ โดยที่บ้านพักดังกล่าวจะตั้งอยู่ติดกับหาดนางรำ บ้านพักที่ติดกับทะเล คงจะเป็นสถานที่ที่ใครหลายๆคน ต่างก็อยากจะเข้ามาพักกันใช่ไหมล่ะครับ แต่สิ่งแรกที่คุณพลอยคิดออกในตอนที่เห็นบ้านพักดังกล่าวก็คือ ทำไมมันถึงได้เก่าและดูน่ากลัวขนาดนี้ ลักษณะของตัวบ้านจะเป็นบ้านไม้กึ่งปูนสองชั้น มีเนื้อที่กว้างพอสมควร ภายในบ้านจะจัดสรรปันส่วนได้อย่างลงตัว คือมีห้องนอนใหญ่แยกอยู่คนละฝั่งของตัวบ้าน มีห้องน้ำจำนวนสองห้อง คือเป็นของชั้นบนหนึ่งห้องและของชั้นล่างอีกหนึ่งห้อง มีโซนห้องรับแขกที่สามารถใช้เป็นห้องนั่งเล่นได้ และมีห้องครัวที่ใช้สำหรับประกอบอาหาร พื้นที่ด้านหน้าและด้านหลังของตัวบ้าน จะมีลานกว้างสำหรับปิ้งย่างนั่งชิล คุณพลอยเดินสำรวจบ้านพักอย่างตื่นเต้น แม้ในตอนแรกเธอคิดว่าบ้านหลังนั้นมันจะดูเก่าและน่ากลัว แต่พอเข้ามาภายในบ้านแล้ว เธอกลับเปลี่ยนความคิดในทันที เพราะบ้านหลังนี้มันทั้งกว้างและแถมยังสะอาดสะอ้านอีกด้วย บริเวณลานหลังบ้าน มีห้องห้องหนึ่งที่ยื่นออกมาภายนอกตัวบ้าน มันคล้ายกับเป็นห้องเก็บของเก่าๆ คุณพลอยเดินไปหยุดอยู่ที่หน้าประตูไม้ซึ่งสีค่อนข้างซีด และมีบางส่วนที่เริ่มผุพังบ้างแล้ว แต่สิ่งที่สะดุดตาคุณพลอยมากที่สุดก็คงจะเป็นโซ่เหล็กที่ใช้คล้องกับหูช้างที่ทำขึ้นจากเหล็กดัดเก่าๆ ประตูของห้องเก่าๆนั่นมันถูกปิดตายอย่างแน่นหนา ด้วยความขี้สงสัยของคุณพลอย เธอจึงลองเขย่าประตูนั่นดู ก่อนที่แม่ของเธอจะส่งเสียงเรียกให้เธอไปช่วยป้าเตรียมของสำหรับทำอาหารในมื้อเย็นของวันนั้น คุณพลอยจึงละทิ้งความสงสัยเอาไว้ แล้วรีบไปช่วยป้าเตรียมมื้อเย็น เนื่องจากกว่าที่จะเดินทางมาถึงที่พัก เวลาก็ล่วงเข้าสู่ช่วงตอนเย็นเสียแล้ว พวกผู้ใหญ่จึงลงความเห็นกันว่า การลงเล่นน้ำทะเล คงต้องเก็บเอาไว้ในวันพรุ่งนี้ หลังจากที่ไปเที่ยวตามสถานที่ที่เพื่อนของคุณพ่อพาไปมาแล้ว ในช่วงหัวค่ำของวันนั้น ทุกคนก็มาทำอาหาร ปิ้งย่างกินกันที่ลานหน้าบ้านพัก แล้วหลังจากทานอาหารเย็นเสร็จ คุณพลอยก็เตรียมตัวอาบน้ำต่อจากพี่สาวของเธอ คือคุณพลอยจะนอนห้องเดียวกับพี่สาวและน้องชายนะครับ และเนื่องจากห้องน้ำในบ้านพักมันมีแค่สองห้องเท่านั้น ทุกคนจึงต้องค่อยๆทยอยผลัดกันใช้ พอถึงช่วงที่คุณพลอยอาบน้ำ พอเธออาบน้ำเสร็จ ขณะที่กำลังจะเช็ดตัว เธอก็สังเกตเห็นว่าที่ตะแกรงท่อระบายน้ำ มันมีกระจุกเส้นผมกระจุกหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้ เธอจำได้ว่าตอนที่เธอเดินสำรวจบ้านพัก เธอก็เดินเข้ามาภายในห้องน้ำห้องนี้ มันก็ไม่ได้มีกระจุกผมของใครมาติดอยู่ที่ตะแกรงท่อระบายน้ำ ในใจก็คิดว่า หรือจะเป็นเส้นผมของพี่สาว และด้วยความสงสัยของเธอ เธอจึงก้มลงไปหยิบขึ้นมาดู เธอบอกว่ากระจุกผมที่ว่า มันเป็นเส้นผมสีดำยาว ซึ่งความยาวของเส้นผมดังกล่าว หากจะพูดให้เห็นภาพแล้วก็ มันคงจะเป็นเส้นผมของผู้หญิงที่ไว้ผมยาวมาจนถึงกลางหลังเลยก็ว่าได้ และถ้าหากมันเป็นเส้นผมของพี่สาวหรือน้าของคุณพลอยที่เข้ามาใช้ห้องน้ำก่อนเธอ ก็คงจะเป็นไปไม่ได้แน่ เพราะทั้งคู่ย้อมผมเป็นสีน้ำตาลอ่อน แถมยังไม่มีใครไว้ผมยาวเท่ากับเส้นผมที่เธอเจออีกด้วย ในตอนนั้นคำถามเกิดขึ้นมาในหัวของเธอว่าเส้นผมดังกล่าวมันเป็นของใครกันแน่ แต่ขณะที่เธอกำลังเอาแต่สงสัยกับกระจุกผมปริศนาอยู่นั้น จู่ๆคุณพลอยก็รู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ เธอบอกว่าในตอนนั้น เธอรู้สึกคล้ายกับว่ามีใครสักคน มายืนจ้องเธออยู่ที่ทางด้านหลัง คุณพลอยลุกขึ้นแล้วรีบเช็ดตัวให้เสร็จ ก่อนที่จะหยิบเอาเสื้อผ้าที่แขวนไว้มาสวม แต่ในจังหวะที่กำลังสวมเสื้อผ้าอยู่นั้น ขณะที่เธอนำเสื้อสวมเข้าศีรษะ แล้วสอดแขนออกจากเสื้อ เพียงเสี้ยววินาที เธอก็รู้สึกเหมือนว่าแขนข้างขวาของเธอ ไปสัมผัสถูกอะไรสักอย่างที่คล้ายกับผิวหนังของมนุษย์ ในตอนนั้นคุณพลอยถึงกับสะดุ้งแล้วรีบกระชากแขนกลับมาด้วยความตกใจ ก่อนที่จะรีบเงยหน้าขึ้นมามองรอบๆตัว ก็พบว่าในห้องน้ำมันก็ดูปกติดี ไม่มีอะไรที่ผิดแปลก แล้วเมื่อกี้ แขนของเธอไปสัมผัสโดนตัวอะไรกันแน่ ก่อนที่คุณพลอยจะรีบจัดการตัวเองให้เสร็จแล้วรีบออกจากห้องน้ำมาเข้านอนในทันที เธอบอกว่าเธอไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะเกรงว่าจะทำให้คนอื่นกลัว เนื่องจากครอบครัวของเธอยังต้องพักอยู่ที่นี่อีกหลายวัน ช่วงเวลาผ่านพ้นไปจนเข้าสู่วันสุดท้ายของการพักอยู่ที่บ้านพักหลังนั้น คุณพลอยบอกว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามปกติ เพียงแต่เธอเปลี่ยนมาอาบน้ำอยู่ที่ห้องชั้นหนึ่งแทนเพื่อความสบายใจ ในคืนวันสุดท้าย คุณแม่ก็บอกให้พี่สาวของเธอ พาพวกน้องๆเข้านอนกันตั้งแต่หัวค่ำ เพราะพรุ่งนี้จะต้องเดินทางออกจากบ้านพักตั้งแต่เช้าตรู่ ซึ่งหลังจากที่คุณพลอยอาบน้ำเสร็จ เธอก็เดินขึ้นมาบนห้องชั้นสองแต่ก็พบว่าพี่สาวกับน้องชายของเธอไม่ได้อยู่ในห้องตอนนั้นก่อนที่เธอจะได้ยินเสียงคล้ายกับว่าพวกผู้ใหญ่จะคุยกันเสียงดังอยู่ที่ชั้นล่างตรงโซนห้องรับแขกเธอจึงรีบลงมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น คุณพลอยค่อยๆเดินมายืนข้างพี่สาว แล้วพี่สาวก็กระซิบบอกเธอว่า ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วเพราะน้องชายของเธอหายตัวไป เมื่อได้ยินอย่างนั้นคุณพลอยก็เริ่มร้อนใจตาม เพราะว่าน้องชายของเธอในตอนนั้นอายุได้เพียงแปดขวบหากหายตัวไปในตอนที่ฟ้ากำลังมืดแบบนี้แถมยังติดกับทะเลอีกด้วยเธอเลยกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นมากับตัวน้องชาย ขณะเดียวกันพี่สาวของเธอก็บอกว่าคุณตากำลังไปจุดธูปขอให้เจ้าที่เจ้าทางช่วยอยู่ ส่วนคุณพ่อและน้าเขยก็เพิ่งจะออกไปเดินตามหาน้องชายเมื่อกี้ พอสิ้นเสียงของพี่สาวคุณพลอยก็ได้กลิ่นธูปที่คุณตาจุดลอยมาตามลมในทันที เวลาผ่านไปได้สักพักใหญ่ๆ เธอก็เห็นคุณพ่อและน้าเขยกลับมาพร้อมกับน้องชายที่ตัวเปียกน้ำครึ่งตัว เหตุการณ์ตอนนั้นดูวุ่นวายเอามากๆคุณแม่รีบวิ่งเข้าไปสำรวจตามเนื้อตัวของน้องชายว่ามีบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า และพอคุณตาเห็นว่าน้องกลับมาอย่างปลอดภัยก็รีบกลับไปจุดธูปเพื่อกล่าวขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางอีกครั้งก่อนที่คุณพ่อจะเดินตรงเข้ามาหาคุณพลอยกับพี่สาวแล้วพูดสั้นๆเพียงว่าพาน้องขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าแล้วพากันเข้านอนเลยนะ ซึ่งพี่สาวและคุณพลอยเองก็ทำตามที่คุณพ่อบอกนะครับ เพราะเข้าใจว่าพวกผู้ใหญ่คงอยากจะพูดคุยกันในเรื่องที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ต้องการให้พวกเด็กๆอยู่รับฟัง หลังจากที่น้องชายของเธออาบน้ำเปลี่ยนชุดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณพลอยและพี่สาวก็ค่อยๆซักถามน้องชายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในตอนนั้นน้องชายของเธอมีสีหน้าที่หวาดกลัวเล็กน้อยแต่ก็ยังคงเล่าเหตุการณ์ที่เขาไปพบเจอมาให้กับคุณพลอยและพี่สาวฟัง โดยที่ใจความสำคัญจะเรียบเรียงได้ดังนี้ น้องชายคุณพลอยเล่าว่า ในช่วงที่เขากำลังต่อคิวรออาบน้ำอยู่นั้นเขาก็ไม่มีอะไรทำก็เลยคิดว่าจะลงมาเดินเล่นรอบๆบ้านดูแก้เบื่อ แต่จังหวะที่เดินผ่านห้องเก็บของเก่าๆที่อยู่บริเวณลานหลังบ้านเขาก็ได้ยินคล้ายกับว่ามีคนกำลังร้องเรียกชื่อของเขาอยู่ และเสียงเรียกดังกล่าวมันดังมาจากภายในห้องเก็บของ ก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปหยุดอยู่ที่ประตูห้องเก็บของนั้นแล้วก็พบว่าประตูดังกล่าว มันถูกโซ่คล้องและล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนา จึงคิดว่าตัวเองน่าจะหูแว่วไปแน่ๆเลยหันหลังแล้วเตรียมจะเดินหนีออกมา แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ ว่าเหตุการณ์ที่ออกมาจากปากของเด็กอายุเพียงแปดขวบที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ ส่วนตัวผมเองก็เชื่อนะครับว่าน้องชายของคุณพลอยคงจะไม่ได้โกหกอย่างแน่นอน น้องชายของคุณพลอยเล่าว่า พอเขาหันหลังให้กับประตูห้องเก็บของเพียงแป๊บเดียว จู่ๆเขาก็รู้สึกเบลอๆและอยากไปที่ไหนสักที่หนึ่งมากๆแล้วก็เหมือนจะได้ยินเสียงคนเรียกชื่อของตัวเองอยู่ตลอดเวลา เสียงเรียกดังกล่าวมันเป็นเสียงเรียกของผู้หญิง ก่อนที่ร่างกายของเขาจะออกเดินตามเสียงเรียกนั้น เขาบอกว่าในตอนนั้นเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ รู้แค่ว่าในตอนนั้นอยากเดินตามเสียงเรียกดังกล่าวไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าในตอนนั้นตัวเองกำลังจะเดินไปที่ไหน ก่อนที่จะมารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่ได้กลิ่นธูป เขาบอกว่าในตอนที่สติของเขาหวนกลับมา ก็พบว่าตัวเองในตอนนั้นเดินลงไปทะเลได้ครึ่งตัวแล้ว ก่อนที่จะรู้สึกกลัวและขนลุก เพราะไม่รู้ว่าตัวเองในตอนนั้นอยู่ที่ไหน และไม่รู้ด้วยว่ามายืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไง มองไปรอบๆก็ไม่คุ้นหูคุ้นตาเลยแม้แต่น้อยแถมตอนนั้นท้องฟ้ามันก็มืดแล้วด้วย ขณะที่เขากำลังสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ ก็มีเสียงคนร้องเรียกชื่อเขาดังขึ้นมา เสียงเสียงนั้นเป็นเสียงผู้หญิงเสียงเดิมแต่ในรอบนี้เขามีสติแล้วครับ และไม่คิดที่จะเดินตามเสียงเรียกปริศนาอีกแล้ว ในหัวของเขาคิดเพียงอย่างเดียวว่าต้องรีบขึ้นจากทะเลเดี๋ยวนี้ พอเดินขึ้นถึงฝั่งได้แล้วจู่ๆเขาก็ได้กลิ่นธูปลอยมาตามลมอีกครั้ง แล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าเดินตามกลิ่นธูปนี้ไปอาจจะหาทางกลับมายังที่พักได้ เขาจึงตัดสินใจเดินตามทิศทางของกลิ่นธูปจนมาเจอคุณพ่อและน้าเขย ซึ่งตลอดระยะทางที่เดินตามกลิ่นธูปมานั้นเขาก็บอกว่าเขาได้ยินเสียงคนร้องเรียกชื่อของตัวเองตามหลังมาอยู่ไกลๆน้องชายบอกว่า ในตอนที่พ่อและน้าเขยพาตัวเขาเดินกลับมายังที่พัก เขาได้ยินคุณพ่อพูดกับน้าเขยประมาณว่า จุดที่เดินมาเจอเขาในตอนนั้น ห่างจากที่พักอยู่เกือบหนึ่งกิโลเลยก็ว่าได้ พอคุณพลอยได้ยินอย่างนั้นเธอจึงยอมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องน้ำชั้นสองให้พี่สาวและน้องชายฟัง ก่อนที่คุณพลอยพี่สาวน้องชายจะพากันข่มตาให้หลับในคืนนั้น ซึ่งก่อนที่คุณพลอยจะหลับไปคุณพลอยก็เห็นคุณตาเดินขึ้นมาที่ห้อง แล้วเอาสร้อยพระมาคล้องไว้ที่คอของน้อง พอเช้าวันรุ่งขึ้น ครอบครัวของคุณพลอยก็รีบเดินทางออกจากบ้านพักหลังนั้นในทันที ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณพลอยก็คิดว่าภายในห้องเก็บของเก่าๆนั่น มันต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็นสาเหตุให้คุณพลอยและน้องชายของเธอต้องไปประสบพบเจอกับเรื่องสยองขวัญในครั้งนั้นอย่างแน่นอน เพราะคนในครอบครัวคนอื่นๆที่ไปเที่ยวด้วยกันก็ไม่มีใครพบเจอกับเหตุการณ์ประหลาดเลยแม้แต่น้อยคงอาจจะเป็นเพราะไม่มีใครไปยุ่งวุ่นวายกับห้องเก็บของเก่าๆเหมือนกับที่คุณพลอยและน้องชายทำเลยไม่มีใครได้พบเจอเหตุการณ์เหมือนกับที่เธอและน้องชายได้เจอ เอาเป็นว่าท่านผู้ชมท่านใดที่เคยไปเที่ยวที่หาดนางรำแล้วไปพบเจอกับเหตุการณ์หลอนๆก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังจะเดินทางไปเที่ยวทะเล แล้วได้ไปจองบ้านพักที่ริมชายหาดแถวๆหาดนางรำไว้ล่ะก็ ลองดูลักษณะของบ้านพักที่ท่านจองไว้ให้ดีๆนะครับ ไม่แน่ว่าบ้านที่ท่านจองเอาไว้มันอาจจะเป็นบ้านหลังเดียวกับที่เกิดเหตุหลอนๆในเรื่องนี้ก็ได้นะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่านสามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับพร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับและหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ